เดี๋ยวรอมันบันทึก ครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะพาสร้างแอปพลิเคชันสำหรับหาพื้นที่ทางเรขาคณิตอาจจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลมหรือคางหมูนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เข้าไปที่โปรแกรมอะไรลูกMacromedia Flash นะครับ Macromedia Flash แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอเมนูให้ create new ใช่ไหม เราก็เลือกที่ Flash Document นะครับ เลือกที่ Flash Document เราก็จะเจอหน้าจอว่างๆแบบนี้ ทีนี้เราก็จะต้องสร้างแอปพลิเคชัน สร้างส่วนที่ต่อประสานกับผู้ใช้ก่อนออกแบบก่อนนะครับ อันนี้เราสามารถออกแบบได้เลยนะครับ ก็ เป็นโปรแกรมง่ายๆ ที่เราไม่ต้องไปวาดรูปวาดอะไรออกแบบหลายๆ คนอันนี้เราทำคนเดียวเราก็สามารถที่จะ พัฒนาแล้วก็สามารถที่จะสร้างได้เลย เดี๋ยวจะลองสร้างเป็น แอปหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับแอปหาพื้นที่สามเหลี่ยมก็ เราจะต้องกด สร้าง ส่วนต่อประสานกับผู้ใช้นะครับ กราฟิกต่อประสานกับผู้ใช้ โดยการที่จะพิมพ์บอกว่าตรงนี้คือโปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยม เราก็ใช้ตัว A ใหญ่ตัวนี้นะครับ คือ Text Tool ตัวนี้นะครับ ก็เลือกสี ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ก็เลือกมาเลยนะครับ แล้วก็กดตึ้มนี่นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมติเราสีแดงนะครับ เอาพื้นสีขาวนะครับ เราก็บอกผู้ใช้ว่าตรงนี้คือโปรแกรม หาพื้นที่ สามเหลี่ยม โปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็จัดให้มันสวยงาม ถ้าของใครพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ให้มาดูฟอนต์ตรงนี้นะครับ วิธีการดู property นะครับ ของใครที่ไม่ขึ้นตรงนี้ ถ้ามันย่ออยู่ก็คืออย่างนี้นะครับ ถ้ามันย่ออยู่อย่างเงี้ย ให้เรากดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมชี้ขึ้นเนี่ย เพื่อที่จะให้ส่วนของเขาขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ส่วนของเขาขยายขึ้นมานะครับ ก็จะเห็น property ขึ้นมานะครับกับ action ถ้ามันยังไม่ขึ้นมาอีก ถ้ามันย่ออยู่นี้นะครับ เราก็กดสามเหลี่ยมตรงนี้สามเหลี่ยม เนี่ยสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เพื่อให้เขาขยายขึ้นมานะครับ เพื่อให้เขาเปิดหน้าจอหน้าต่างทำงานขึ้นมา ทีนี้คุณสมบัติของตัวหนังสือที่จะเขียนเป็นป้ายเนี่ย เราจะใช้ static text นะครับ Text tool เราจะเปลี่ยน text type เป็น static text แล้วฟอนต์ให้สังเกตฟอนต์ที่จะเป็นภาษาไทยก็คือขึ้นต้นด้วย th นะครับให้นักเรียนไปหานะครับถ้าไม่มีก็ต้องติดตั้งนะครับถ้าเครื่องใครไม่มีต้องติดตั้งอันนี้ก็เป็นขนาดฟอนต์ตรงนี้ขนาดฟอนต์ ตัวนี้ก็สีนะครับตรงนี้ตัวหนาตัวเอียงจัดกลางจัดซ้ายจัดขวานะครับ เมื่อเรา พิมพ์แล้วอันนี้คือเป็น static แบบนี้ถูกต้องนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ หาพื้นที่สามเหลี่ยมเราก็ต้องสร้างรูปภาพ ของสามเหลี่ยมนะครับให้ผู้ ใช้งานรู้ว่าตอนนี้น่าจะเป็นหาพื้นที่สามเหลี่ยมก่อนที่จะวาดสามเหลี่ยมมันเราจะวาดเป็นเส้นตรงก็ได้หรือจะเอาสี่เหลี่ยมแล้วมาแปลงเอาก็ได้นะครับ ครูจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเอาเส้นสีดำ เอาเส้นสีดำมากดก่อนนี่สีดำขอบ ตรงนี้เอาสัก5นะครับตรงนี้นะครับ เส้นสีดำภายพื้นที่ภายในสีแดงนะครับขนาด5เส้นเป็นโซลิดนะครับ อันนี้เราก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อน วาดเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อนเดี๋ยวเราจะแปลงให้เป็นสามเหลี่ยม วิธีการแปลงเป็นสามเหลี่ยมก็คือใช้เมาส์ selection ตัวนี้ครับ เมาส์ดำตัวนี้สีดำนี่เมาส์แรกตัวแรกครับ selection tool นะครับ selection tool นี่เราก็คลิกเข้ามาแล้วก็มาที่มุมของ สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็คลิกค้างไว้แล้วก็ย่อขยับให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ สังเกตว่ามันจะ snap ไปหาจุดใช่ไหมพอ snap ปุ๊บเราก็ปล่อยมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ สร้าง ป้ายบอกว่าตรงไหนคืออะไรนะครับตัวแปรอะไรเป็นอะไรนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นฐานใช่ไหม ฐานแล้วก็อาจจะใช้เป็น B เป็น B base ย่อมาจากฐานใช่ไหมลูกเป็นตัว B ตัว B ใหญ่ก็ได้หรือ B เล็กก็ได้แล้วแต่นะครับ ครูใช้เป็น B ใหญ่แล้วก็ ครูจะให้มันเป็นสีดำนะครับครูก็ทำการทำแถบแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะแล้วครูก็ขยับหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้คือความสูงใช่ไหมความสูงนิยมใช้อะไรลูก h เล็กใช่ไหมลูก h เล็ก เพียงพอหรือยังเพียงพอต่อการคำนวณหรือยังสองตัวแปร สูตรหาพื้นที่สามเหลี่ยมว่าไงลูก พื้นที่ สามเหลี่ยม เท่ากับอะไรลูก เท่ากับอะไรครับ ไหนใครจำได้เร็วสอบโอเน็ตจำไม่ได้ตกเลยนะนี่
เศษ 1/2คูณฐานคูณสูงครับ
เรา เวลาคำนวณเราก็เป็นยังไงลูกเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงก็คือ ฐาน คูณสูงหาร2ก็คือ b คูณกับอะไรลูก b คูณกับ h ใช่ไหม แล้วก็หาร2ใช่ไหมลูก ในภาษาคอมพิวเตอร์เครื่องหมายคูณเนี่ยเราจะใช้คำว่าตัวดอกจันนะครับ ตัวดอกจันคือตัวคูณนะครับ ถูกไหมอันนี้มีค่าเท่ากันไหมลูกเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงมีค่าเท่ากันไหมนี่
เท่ากันครับ
เท่ากันทีนี้ส่วนที่เราจะรับค่า เราก็จะรับค่าอะไรบ้างลูก รับค่าอะไรนี่ฐานคือ b ใช่ไหมแล้วก็ b เท่ากับเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยม b เท่ากับ h เท่ากับ แล้วก็ให้คลิกคำนวณเนาะทำปุ่มคำนวณขึ้นมา เราทำปุ่มคำนวณตรงนี้ แล้วเราก็เขียนเข้าไปว่าคำนวณ คำนวณเสร็จปั๊บ ปุ่มเราเป็นสีดำใช่ไหมเราก็เปลี่ยนตัวหนังสือตรงนี้เป็นสีขาว ดูที่ property แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็จับลากเข้าไปลูก ลากเข้าไป หรือใครจะเปลี่ยนปุ่มเป็นสีอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับเราก็ทำเป็นปุ่มนะครับ โดยการ crop ใช่ไหม crop เสร็จปั๊บ เราก็ modify เป็นอะไรลูก convert to symbol เป็น button ชื่อว่า b1 ปุ่มแรกเราจะตั้งว่า b1 ง่ายดีเนาะ b1 เสร็จปั๊บเราก็โอเคเราก็ได้ปุ่มมาแล้วมีส่วนนำเข้า2ช่องใช่ไหมเราก็มีปุ่มคำนวณแล้วก็ ส่วนแสดงผลเราทำยังเลยใช่ไหมเราแสดงผลไปด้วยแสดงผลเราก็วาดไปก่อนนะลูกวาดไปก่อน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก กล่องตรงนี้ เป็นอะไรครับ จำได้ไหมแสดงผลเป็นอะไรลูกนี่จำได้ไหมนี่อ่านว่าอะไรนี่ อ่านว่าอะไรลูก Dynamic Text จำไว้ Dynamic Dynamite นี่แหละ Dynamic Text นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวแปรตัวแปรตรงนี้คือ area ใช่ไหมลูก ตัวแปรตรงนี้ ตัวแปรขยับนิดนึง เห็น variable หรือยัง ตัวแปรตรงนี้เราก็เป็น area A R E A area area T T angle triangle area 3ก็ได้ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ไม่มีติ๊กถูกนะครับถ้าใครติ๊กถูกไว้เอาออกตัวหนังสือมันเป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำ หรือเป็นสีแดงแล้วแต่นะครับคำตอบเป็นอาจจะเป็นสีแดงก็ได้ แล้วก็ ตรงนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ ติ๊กให้มันขึ้น border นะครับ อันนี้ส่วนนำออก ส่วนนำเข้าเรายังไม่ได้ทำเลยเมื่อกี้เห็นไหมครูพาทำส่วนนำออกก่อนอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมีกรอบขึ้นมา หน่วยเป็นอะไรลูก หน่วยเป็นตาราง ตารางอะไรครับ ตารางหน่วยใช่ไหม เราไม่ได้ใส่หน่วยเข้าไป หน่วยอะไรก็ช่าง ถ้ามันออกมาเป็นเมตรกับเมตร หน่วยต้องเดียวกัน เมตรต้องเมตร เซนติเมตรก็ต้องเซนติเมตร เซนติเมตรคูณกับเซนติเมตร หน่วยออกมาเป็น ตาราง เซนติเมตร อย่างเงี้ย ถ้าเมตรกับเมตรก็เป็นตารางเมตรนะครับ ถ้ากิโลกับกิโลก็เป็นตารางกิโลเมตรใช่ไหม ทีนี้เราทำส่วนนำเข้าอีกตรงนี้ เราวาดที่อื่นก่อนก็ได้ลูก มันถ้ามันเยอะนี่ อันนี้ส่วนนำเข้าเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรลูก เป็น input text จำได้ไหมทันไหม เปลี่ยนตรงนี้เป็น input text นะครับ เพื่อที่จะนำเข้าตัวแปรตัวแรกคือ b ใช่ไหม เราใช้ b ตัวเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเราโปรแกรมเราเล็กนะครับ ถ้าโปรแกรมเราใหญ่เนี่ยมันมีหลายตัวแปรเราก็ต้อง มีก็เรียกว่าชื่อของตัวแปรเนี่ยแตกต่างกันเยอะๆนะครับ b1 b2 b3 b4 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น b ตัวเดียวก็ได้นะครับ เป็นช่องรับเข้านะครับ เราก็ลากมานะครับ ใช้เมาส์ selection ตัวนี้ลากมา เพื่อที่จะรับค่า b เดี๋ยวเราจะใส่หน่วยเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็เพิ่มนะครับ เพิ่มอีก ลองใช้การ copy ดูนะครับ edit copy นะครับ แล้วก็ edit paste นะอาจจะ paste in center ก็ได้ มันก็จะมาใกล้ๆกันเห็นไหม แล้วก็จับมาตรงนี้ แต่ตัวแปรนี้มันก็จะก๊อปมาทั้งหมดเลยเห็นไหม เราต้องเปลี่ยน b เป็นอะไรลูก เป็น h เห็นไหมครับ เปลี่ยน b เป็น h นะครับB กับ h แล้ว อันนี้คำนวณครบยัง input มีตัวแปรชื่อว่าอะไรลูกนี่ มองเห็นไหม ช่อง b มีตัวแปรชื่อว่าอะไรลูก b ใช่ไหมช่อง h ล่ะ มีตัวแปรชื่อว่า อะไรช่วยกันตอบ ชื่อว่าอะไรลูก ครูถามตอบมาเร็ว
H ครับ
คือ h นะครับ แล้วตัวนี้ล่ะ area 3 นะครับ หรือจะเป็น area ที่เฉยก็ได้ ถ้ามีตัวแปรเดียวสมมติครูเอาเป็น area อย่างนี้ดีกว่านะครับ จะได้ไม่งงเนาะ area อย่างนี้นะครับ area กับ h กับ b กับ h เอามาทำอะไรกันที่นี่ เอามาประมวลผลที่ไหนลูก ที่ปุ่มที่เราทำไว้แล้วใช่ไหม คลิกขวาแล้วเลือกอะไรลูกนี่ คลิกขวาแล้วเลือกอะไรครับ คลิกขวาที่
Action ครับ
action เพื่อที่จะใส่ source code จำได้ไหม source code เราต้องขึ้นต้นว่าอะไรลูก on อะไรครับ On re อะไร on release ใช่ไหมon release ให้มันทำอะไรอ่ะปีกาเปิด กับปีกาปิดใช่ไหม ปีกาเปิดเพื่อเปิดประโยคแล้วก็ปีกาปิดนี่เราจะสั่งให้มันทำอะไร เราเอาตัวแปรแสดงผลก่อนคืออะไรลูก ตัวแปรที่เราจะแสดงผลคือตัวอะไรลูกชื่อว่า อะไรจำได้ไหมเมื่อกี้ ในช่องแสดงผลเนี่ยใช้ตัวแปรชื่อว่าอะไร ลืมแล้ว ชื่อว่าอะไรลูก area นะแล้วขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ด้วย area นะครับ area เท่ากับ b คูณกับ h แล้วก็หาร2นี่เขียนอย่างนี้ นะครับถ้าเราอยากให้มันพูด หน่วยเข้าไปด้วยแล้วก็บวก ก็พิมพ์เข้าไปเนี่ยคำว่าตารางหน่วยก็ต รอจุดใช่ไหมหน่วย อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะแสดงค่าออกมาแล้วก็พิมพ์คำว่าตารางหน่วยออกมาด้วยนะครับ ทีนี้ ลืมใส่ตรงนี้ว่าหน่วยเนาะ ใส่เข้าไปด้วยนะครับใส่เป็น static text นะครับเดี๋ยวคลิกเข้าไปก่อนก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น static text นะครับหน่วย ใส่คำว่าหน่วยเข้าไป ก็คือมันมีกี่หน่วยก็ใส่เข้าไปอาจจะเป็นเมตรเป็นอะไรเงี้ย นะครับ ใครจะอยากทำเป็นเมตรใครอยากเป็นเซนติเมตรอยากเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเวลาที่ออกมานะครับมันต้องเป็นตารางของหน่วยที่เราใส่เข้าไป หน่วยต้องหน่วยเดียวกันคูณกันถึงจะได้ตารางหน่วยนั้นนะครับ จำไว้ด้วยเวลาเราไปเรียนฟิสิกส์เรียนอะไรเงี้ยต้องทำหน่วยให้อยู่ในรูปของสูตรด้วยนะครับ อย่างหน่วยเขาบอกว่าให้ใช้เป็นเมตร เขาบอกมาเป็นเซนเงี้ยเราก็ต้องทำจากเซนเป็นเมตรก่อนนะครับในการคำนวณจำไว้ด้วยนะ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับอันนี้จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำนะ อันนี้เปลี่ยนเป็น static แล้ว โอเค อันนี้ copy เอาลูกใครขี้เกียจพิมพ์ copy เอา นะครับ Ctrl C Ctrl V ก็ได้ copy เอา อันนี้ก็เป็นหน่วยกับหน่วยเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็น ปุ่มแสดงผลทีนี้ลองทดสอบโปรแกรมลูกลองทดสอบโปรแกรม ก่อนทดสอบให้เราเซฟงานไว้ก่อนนะครับเผื่อมันแห้งนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ อันนี้เป็นงานที่2แล้วใช่ไหม ก็เซฟ ก็ไปเลือก directory ตัวเองที่อยู่ในไดรฟ์ D เนี่ยนะครับใน disk PC ใช่ไหมลูกแล้วเราก็ไปหาไดรฟ์ D ของเรานะครับ ไดรฟ์ D แล้วก็ไปที่ สมมติเป็นของครูนะอันนี้ครูภานุวัฒน์ ครูจะเซฟงานที่2อันนี้จะเป็นบทที่2ก็ L 2-W 2นะครับแล้วก็ใส่ชื่อเราเข้าไปนะครับ เวลาเซฟงานนะ เพื่อที่จะไว้ส่ง แล้วก็ใส่ห้อง 301 ขีดเลขที่ ขีดเลขที่เท่าไหร่ก็ว่าไปเราก็เซฟไว้ อันนี้ก็จะมีงานที่ 2 ของเราแล้วทีนี้ก็ ลองทดสอบโปรแกรมดูลูกไปที่ Control แล้วก็เลือก Test Movie นะครับ Control นะครับ Test Movie เพื่อที่จะทดสอบโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยนะครับว่ามันสมบูรณ์ไหมนะครับ Control Test Movie ลองใส่เท่าไหร่ดีเอาคำนวณในใจก่อน เอา2คูณ4สิ ฐานเป็น4สูงเป็น2คำตอบต้องได้เท่าไหร่ลูก4คูณ2เป็น8 8หาร2ได้ เท่าไหร่ ลองคำนวณเองก่อนแล้วถ้ากดมามันถูกเนี่ยแสดงว่ามันถูกนะ ได้เท่าไหร่ลูก
สี่ครับ
จะได้4เห็นไหมตอบ4ตารางหน่วยเห็นไหม อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์คำนวณให้เราจะเปลี่ยนเป็น8ก็ได้มันก็จะเป็น8เห็นไหม8คูณกับ4 32นะครับแล้วก็8 2 16นี่ โอเคอันนี้พอทำได้ไหมลูก อันนี้คือหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวครู stop อัน วิดีโอแป๊บหนึ่งอันนี้คือสามเหลี่ยมเดี๋ยวสี่เหลี่ยมเรามาเริ่มอีก